นี่ค่ะ รถส่งจดหมาย พินจะมาทำหอยทอด ก็เลยออกมาซื้อเอ่อ ซอส ซอสพริก ร้านอีกา <coughs> อากาศมันก็เริ่มเย็นแล้วใบไม้ก็เริ่ม เหลืองแล้ว แต่วันนี้อากาศดีหน่อย มันมีแดด ก็ ร้านอีก้าก็ไม่ห่างจากบ้านเท่าไหร่หรอกพอเดินออกกำลังกายไป นานไป มันอยู่ฝั่งนู้นนะ แต่ว่าพินจะเดินไปทางด้านด้านนี้เนาะ เพราะว่า มัน ข้ามได้ทั้งสองฝั่ง ทั้งสองด้านนะ ด้านนู้นก็ได้ นั่นแหละที่เป็นอุโมงค์ ก็ได้ แต่พินจะนั่นน่ะคนเดินออกมานั่นน่ะก็ได้ พินจะไปด้านนู้นมันตรงกับอีกาเลย ขากลับก็กลับด้านคนที่เดินขึ้นมาเมื่อกี้เนี่ย ตรงนี้ก็เป็นโรงเรียน โรงเรียนเด็กเนี่ยตรงนี้ ลูกอันนี้ก็แดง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  แดงดีไม่รู้ลูกอะไร ลืมแล้วแฟนเคยพูดให้ฟังอยู่ พิงก็ลืมแล้ว เมื่อเช้านี้ลูกสาวมันบอกแม่เป็นไร เออแม่ก็ว่าจะเอาอะไรแม่นึกไม่ออก เดินเข้าเดินออก มันก็เลยถามแม่เป็นไรนักหนา ก็เดินเข้าแล้วก็เดินออกจากห้องตัวเองแล้วก็เดินเข้าห้องตัวเอง เหมือนเดิม แล้วก็เดินไปที่ห้องครัว แต่ไม่รู้จะเอาอะไรนึกไม่ออก สมองเสมอง ไม่มีแล้ว มันก็เลยบอกว่าแม่ แม่ก็นั่งในห้องครัวก่อนแล้วแม่ก็นั่งคิดว่าแม่จะเอาอะไร เออพอเปิด YouTube ดู อันโน้นดูอันนี้ เออแม่จะเอาหอย หอยแมงภู่ที่พี่เขาให้มา อัน แม่จะมาทำหอยทอดเออ โอ้ ลูกก็หลอก แต่เดี๋ยวลูกเอ่อลูกสาวก็ไปทำงานแล้วล่ะ ก็เลยบอกเนาะ มันก็บอกแม่ว่านี่แม่จะไปไหนเปล่า เออ ยังไม่รู้ คิดว่าไม่ได้ไปไหนหรอกมั้ง เพราะว่า นางก็จะ ถ้าแม่ออกไปแม่ก็ต้องปิดประตูบ้านล็อกบ้านให้ดีเด้อไม่ไหวสิ เออ พอมันรู้อยู่ว่าเราหลงหลงลืมลืมแล้วเดี๋ยวนี้ สมองสมอง เหลือสมองอยู่สองขีด จะไม่เหลืออะไรแล้ว เดี๋ยวเห็น เนี่ยจะถึงแล้ว เดี๋ยวก็เดินออกไปนี่ก็ถึงแล้ว นะ ลานปูน ขึ้นเดินเนี่ย ก็ถึงแล้วนี่ นี่แหละถึงละ โรงเรียนสอนคาราเต้ เป็นโรงเรียนสอนคาราเต้ อันนี้เป็นสนามเด็กนักเรียนมาเล่น หลบจักรยาน ตรงนู้นน่ะ ตรงที่เด็กเดินนั่นน่ะนั่นก็โรงเรียน โรงเรียนคนโต เดี๋ยว พัก พักแล้วเด็กนักเรียนมาเล่น เป็นที่เล่น ของโรงเรียน โรงเรียนอยู่เมืองนอก เขาไม่ต้องใส่ชุดนักเรียนไม่ต้องอะไรใส่สบายๆแต่งตัวยังไงก็ได้ อยู่ พินซื้อแล้ว ซื้อขนมไปให้ลูกสาวด้วย ซื้อซอสพริก พินไม่ได้ค่อยได้ทำหรอกหอยทอดเพราะว่า พินไม่ค่อยใช่แบบ นักกินเท่าไหร่หอย พอดี พี่เขาให้ มา กูก็จะเดินเราจะเดินไปอีกด้านหนึ่งมันก็จะเดินไปอีกด้าน <laughs> เรียกกันไปเรียกมาคน ลูกสาวมันบอกว่าแม่เดินนะอย่ามุดอุโมงค์แต่พอดีเรามัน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 ไอ้นี่ไง เราไม่ได้เดินตอนเย็นเนาะ ข้ามถนนก็ เราเดินช้าข้ามยาก เลยนั่น เดินตรงไปนี่ ก็เดี๋ยวก็ถึงที่ บ้านตัวเองแล้วงั้นแค่นี้ก่อนนะคะ แค่นี้ สวัสดีค่ะ